It's my life.
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็เป็นวันสบายๆนะครับ เราจะไปหาเล่นน้ำตกนะครับ อาบน้ำร้อนกันครับ วันนี้เรามาที่นี่เลยครับ
พรรั้งบ้านไร่นะครับ เดินมาจากถนนใหญ่นะครับ ต้องจอดรถไว้ข้างหน้า เดินเข้ามาอีกประมาณ 500 เมตรนะครับ เส้นทางก็ไม่ร้อนนะครับ มีน้ำตกให้ชมตลอดทางนะครับ อากาศเย็นๆนะครับผม มีวิวให้ถ่ายรูปตลอดเลยนะครับ ก็เดินไปถ่ายไปนะครับ จะได้ไม่ต้องรู้สึกเหนื่อย แล้วเราก็ใกล้จะถึงแล้วครับ ถึงแล้วจุดหมายของเราครับ มองไปด้านบนนะครับ ก็จะเป็นที่พักสี่หลังนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นบ่อน้ำร้อนนะครับ ให้เราแช่นะครับ ท่านละ 100 บาทนะครับ ก็จะมีน้ำนมให้ด้วยนะครับ แช่ไปฟินๆชมวิวน้ำตกครับ ส่วนห้องพักภายในนะครับ ราคา 690 และ 590 นะครับ เป็นเต็นท์และบ้านกระโจมหน้าบ้านมีที่ให้แช่ขาด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นห้องน้ำนะครับ ภายนอกนะครับ นั่งชมวิวสบายเลยครับผม นี่วิธีการส่งอาหารนะครับ จากนั้นเราก็มาแช่น้ำแร่กันดีกว่าครับ ต่อท่อมาเลย อาบน้ำล้างตัวนะครับ ด้วยสบู่น้ำแร่นะครับ ที่ลำธารด้านล่างนะครับ น้ำตกเนี่ยไหลลงมาจากน้ำตกพรรั้งนะครับ เป็นน้ำแร่นั่นเองนะครับ สุดยอดเลยครับ ได้เวลาแล้วผมก็ขออนุญาตลงไปแช่น้ำเย็นๆหน่อยนะครับผม ก่อนที่จะแช่น้ำร้อนนั่นเอง พออาบน้ำเย็นเสร็จนะครับ น้ำก็เต็มถังพอดีนะครับ พี่เจ้าของเขาก็ใส่วิตามินและผงนมให้เรียบร้อยนะครับ บ่อนี้สั่งมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ แช่ไปชมวิวธรรมชาติไป อะไรจะฟินขนาดนี้ครับผม โอ้โห แนะนำเลยนะครับ พรรั้งบ้านไร่นะครับ อยู่ไม่ไกลจากในเมืองนะครับ ออกมานั่งทานข้าว แช่ออนเซ็น หรือจะมานอนที่นี่ก็ได้ อีกหนึ่งสถานที่แนะนำในระนองจ้า